เหนื่อยง่าย ไม่มีแรงออกกำลังกาย ห้า นาที สิบ นาที ก็ไม่ไหวละ ใครเป็นแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาเลยค่ะ มีหลายคนนะคะ ชอบมาถามแม่หญิงว่าทำไมขยันออกกำลังกายได้ทุกวัน ไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน เลี้ยงลูกสามคนไหนจะทำงานอีก วันนี้แม่หญิงจะมาบอกความลับที่ทำให้คุณแม่ลูกสามในวัย สี่สิบ ปี ว่าทำไมยังมีพลังงานซูซ่าได้มากขนาดนี้ ตัวนี้เลยค่ะ อี ดับเบิลยู ค่ะ ที่หมอซีเอามาให้แม่หญิงกินไงคะ ตัว อี ดับเบิลยู นะคะ เป็นตัวช่วยที่ทำให้แม่หญิงเนี่ยมีพลังงานโดยที่ไม่ต้องพึ่งน้ำตาลเลยแหละค่ะ ไม่ต้องพึ่งกาแฟ ชาเย็น ชานมไข่มุกเลย ตัว อี ดับเบิลยู นะคะ ยังทำให้แม่หญิงเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ทุกวันแบบพลังงานไม่ตก อยากจะบอกเลยนะคะว่าอึดมาก เพราะเจ้าตัวกรดอะมิโนทอรีนที่อยู่ในนี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวช่วยนั่นเอง
อะมิโนทอรีนนะครับก็จะช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อด้วย ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจ ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อของร่างกายของเรา เราจะออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะออกกำลังกายได้นานขึ้น
และเพื่อนๆรู้อะไรไหมคะว่าแม่หญิงเนี่ยรู้สึกว่าไขมันเนี่ยถูกเผาผลาญเป็นพลังงาน เพราะว่าตัว อี ดับเบิลยู มีกรดอะมิโนไลซีนนี่แหละค่ะ
ข้อดีของกรดอะมิโนไลซีนคือมันจะเอาไปเปิดยีนเขาเรียก epigenetic ที่ทำให้เกิดการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราไปสร้างเป็นพลังงานแล้วเกิดการสร้างโปรตีนใหม่ขึ้นมา
และตัวที่สำคัญที่ทำให้แม่หญิงออกกำลังกายได้อย่างมีความสุข นั่นก็คือตัวกรดอะมิโนไทโรซีนค่ะ
กรดอะมิโนไทโรซีนครับเป็นสารตั้งต้นของโดปามีนครับมันจะทำให้เรารู้สึกแบบมี energy ที่อยากจะไปออกกำลังกาย มีความสุข มีแรง drive มีแรงขับเคลื่อนให้เราอยากขยับเนื้อขยับตัว
โดยแม่หญิงนะคะ ก็จะดื่มก่อนออกกำลังกาย วิธีกินก็ง่ายมากเลยค่ะ ฉีกซองแล้วก็เทใส่น้ำเย็นๆ ชื่นใจสุดๆเลยค่ะ ส่วนระหว่างออกกำลังกายเนี่ยเราก็สามารถที่จะจิบได้เรื่อยๆเลยนะคะ หอมมากๆ อร่อยมาก ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ
อาหารเสริมไม่ใช่จะซื้ออะไรมากินก็ได้ เรื่องสุขภาพและความปลอดภัยล้อเล่นไม่ได้นะคะทุกคน ต้องเลือกวิตามินมาตรฐานเกรดระดับสูงเท่านั้นค่ะ ใจสอบถามสั่งซื้อกด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ ของ member ที่มีรหัสสมาชิกที่ถูกต้องของบริษัทเท่านั้นนะคะ ฝากแชร์ต่อกับเพื่อนๆที่คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเขาด้วยนะคะ